ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่าย ถ่ายทอดสดจาก Max Muay Thai Stadium pattaya และขอเชิญพบกับ สอง พิธีกรหนุ่มมาดเข้ม ใช้ muaythai Battle และกาย muaythai Battle
ครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับยังคงความยิ่งใหญ่แบบเดิมกับมวย Max มวยไทยสเตเดียม pattaya แห่งนี้นะครับ
นี่คือรูปแบบของการชกมวยไทย Battle เดี๋ยวได้ชมความมันกันในค่ำคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ความมันในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของวงการ muaythai ครับกับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายวันนี้ครับจาก Max มวยไทยสเตเดียม pattaya ครับผ่านการถ่ายทอดสดทางช่องแปดเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์ครับและคุณผู้ชมอยู่กับผมใช้มวยไทย Battle ครับ
และผมกายวรวัฒน์ต่อเจริญสุขหรือกาย Battle รายงานตัวครับ
แน่นอนครับวันนี้ครับการต่อสู้ของทั้งสองค่ายครับคัดตัวแทนนักมวยที่ดีที่สุดห้าคนเพื่อทำแต้มให้กับค่ายของคุณครับค่ายไหนชนะรับเงินรางวัลกลับบ้านไป ห้าหมื่น บาทพร้อมโล่เกียรติยศส่วนค่ายที่แพ้นั้นมีเพียงแค่ค่าน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทกลับค่ายไปนะครับและถ้าเสมอกันแบ่งไปค่ายละ สามหมื่น บาทครับ
And this match is competition between two teams. Each team will send up five representatives to collect the prize. And the fifth match will get two points. The team that win the match will get fifty thousand baht with trophy award, and the loser will get ten thousand baht. But if two teams get equal point, they will get thirty thousand baht for each.
นั่นคือรางวัลของค่ายที่ชนะแล้วก็แพ้ครับแต่ว่าตัวนักมวยเองครับยังมีลุ้นอยู่ถ้าชกได้มันสะใจคนดูนะฮะรางวัล Battle ห้าพัน บาทและ Super Battle หนึ่งหมื่น บาทรออยู่
And every fighter had a chance of winning additional prize based on their performance and exciting reward with five thousand baht. Very exciting reward with ten thousand baht. And stay tuned to see who is the winner tonight.
และแน่นอนครับคุณน้องกายครับคืนนี้ครับการเผชิญหน้ากันของทั้งสองค่ายครับเราจะไปดูครับว่าสองค่ายนะครับคืนนี้นั้นเป็นค่ายไหนบ้างนะครับหนึ่งค่ายตัวแทนจากกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งค่ายถือว่าเป็นค่ายเจ้าถิ่นจังหวัดชลบุรีนะครับเราจะไปเปิดตัวครับนักมวยทั้งสองค่ายกันนะครับเริ่มต้นจากมุมน้ำเงินครับจากนอแสนสุขขอเสียงต้อนรับโอเล่นอแสนสุข
And the first fighter in the blue corner, โอเล่ นอแสนสุข
และนักชกคนแรกจากปอสมานมุมแดงเพชรมีสงปอสมาน
And his opponent in red corner, เพชรมีสงปอสมาน
นักชกคนที่สองจากมุมน้ำเงินเพชรสิงหาหนอแสนสุข
And the second in the blue corner, เพชรสิงหา นอแสนสุข
และนักชกในมุมแดงเพชรสาเกตปอสมาน
And his opponent in red corner, เพชรสาเกตปอสมาน
ตัวแทนคนที่สามจากมุมน้ำเงินชนะเดชหนอแสนสุข
And the third fighter in the blue corner ชนะเดชนอแสนสุข
และคู่ชกของเขาในมุมแดงเพชรสิริพงศ์ปอสมาน
And his opponent in red corner เพชรสิริพงศ์ปอสมาน
นักชกคนที่สี่จากมุมน้ำเงินโชคหนอแสนสุข
In the fourth fighter in the blue corner โชคนอแสนสุข
และนักชกคนที่สี่จากมุมแดงเพชรนิมิตปอสมาน
And his opponent in the red corner เพชรมินิตปอสมาน
และนักชกคนที่ห้าจากมุมน้ำเงินเพชรบ้านโป่งหนอแสนสุข
And the last fighter in the blue corner เพชรบ้านโป่งนอแสนสุข
และนักชกคนที่ห้าจากมุมแดงเพชรมงคลปอสมานและลำดับถัดไปครับคุณผู้ชมครับเราจะไปทำความรู้จักกับหัวหน้าค่ายของทั้งสองค่ายเริ่มจากหัวหน้าค่ายนอแสนสุขในมุมน้ำเงินขอเสียงต้อนรับคุณเหมือนคิดแสนสุข
Ladies and gentlemen, please welcome North แสนสุข leader Mister เหมือนคิดแสนสุข
และหัวหน้าค่ายในมุมแดงค่ายปอสมานขอเสียงต้อนรับคุณสมานพุทธเพ่ง
Ladies and gentlemen, please welcome ปอสมาน Gym Leader Mister สมานพุทธเพ่ง
นี่คืออดีตยอดนักชกรุ่นหนึ่งราวคราวเดียวกับพะเยาภูทรัตน์เจ้าของฉายาผลสองปราบธรณีลูกลำผักชีและลำดับถัดไปขอเชิญผู้บริหารไฟแรงประธานบริษัทแม็ก muaythai จำกัดคุณอาศิระเตาะเจริญสุข
And now, please welcome the president of Max Muay Thai, Mister อาศิระ เตาะเจริญสุข
มาพร้อมกับโล่เกียรติยศในค่ำคืนวันนี้ครับที่จะมีค่ายเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปครอบครองครับ และจากนี้ไปครับคุณผู้ชมครับความมันรอคุณผู้ชมอยู่เดี๋ยวเรากลับมากับมวยคู่แรกในช่วงหน้ากับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่าย
กลับมาระเบิดความมันกับมวยคู่แรกกับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่าย
จาก Max Muay Thai Stadium pattaya ครับผ่านทางช่องแปดเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์และตอนนี้ครับเราไปดูมวยคู่แรกกันก่อนเลยครับพิกัดน้ำหนักห้าสิบเก้ากิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับจากอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี อายุยี่สิบเจ็ดปีมวยถลดปั้มตีแข็งแกร่งสถิติการชกเจ็ดสิบเจ็ด fight ชนะห้าสิบเสมอสองแพ้ยี่สิบห้า fight
And the front runner tonight representing Lopburi, twenty-seven year of age. And he had professional record of fifty win and twenty-five losses.
และขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากลพบุรีโอเล่ นอแสนสุข
And ladies and gentlemen, in the blue corner, he comes from Lopburi, and please welcome Ole No Sansuk.
ผู้ชมครับและคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนักชกจากหนองจอกกรุงเทพมหานคร อายุสิบแปดปีฉายาเพชรฆาตหน้าขึมมวยเข่าครบเครื่องสถิติการชกแปดสิบสอง fight ชนะหกสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้ยี่สิบ fight
And his opponent in the red corner representing Bangkok, eighteen years of age, and he had professional record sixty-one win and twenty losses.
และตอนนี้ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากกรุงเทพมหานครเพชรมีสงค์ปอสมาน
Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner. He come from Bangkok, เพชรมีสงค์ ปอสมาน
เจ้าของฉายาเพชรฆาตหน้าขรึม เดี๋ยวดูบนเวทีจะขรึมขนาดไหน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ความสนุกความเร้าใจของ The Battle ศึกค่ายชนค่ายศึกแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับ ต้องบอกว่าศึกนี้ไม่มีใครยอมใคร วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง แปด แห่งนี้นะครับ เสิร์ฟความมันถึงบ้านให้กับท่านผู้ชมได้ลุ้นระทึก
รายการมวยค่ายชนค่ายหนึ่งเดียวของประเทศไทยครับ แล้ววันนี้เป็นการพบกันระหว่างค่ายปอสมานครับจากกรุงเทพมหานครกับค่ายมวยนอแสนสุขครับจังหวัดชลบุรี ส่วนทางด้านค่ายปอสมานนี่นำโดยคุณสมานพุทธเพ็งหรือว่าบังจูปอสมานหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือปราบธรณีลูกลำผักชีนะครับ
โอ้โห คนนี้เคยสร้างตำนาน แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการมวยสากลอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ แต่ก็ตอนนั้นต้องบอกว่าโชคร้ายสายตาได้รับอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยส่งผลให้กับฟอร์มการชก แล้วก็ต้องเลิกลาแขวนนวมไปก่อน
เกือบเป็น
จริงๆแล้วจะได้เป็นแชมป์โลกอยู่แล้ว
ใช่ครับส่วนทางด้านนอแสนสุขครับนำโดยคุณเหมือนคิดแสนสุขหรือว่าคุณน้อยบ้านโป่งครับส่งคู่แรกของรายการมาก็คือโอเล่นอแสนสุขเจอกับเพชรมีสงปอสมานห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนั้นเป็นกรรมการณัฐวุฒิสุขะนะครับ ให้คะแนนสามท่านนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาสันธยาไพรอนันต์และก็ใจดีรูปบางปะสร้อยครับ
โอเล่
นั่นครับ โอเล่คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับโอเล่นั้นก็คือ เด่นณรงค์เดวี่อดีตนักมวยดังนะครับ ส่วนทางฝ่ายน้ำเงินนั้นสจปุ้มนครนายกหรือว่าสจสมชายหวังสวัสดิ์ครับ โอ้โห
ส่วนด้านล่างนะครับพี่เลี้ยงของนักชกมุมน้ำเงินนี่ก็มีไผ่ผาลบก่อเกียรติยิมอดีตแชมป์โลกนะครับ
อือหือ ครับหรือว่าดาวเด่นสิงห์คลองสี่นะครับ โอเล่ นอแสนสุขนั้นชื่อเดิมคชสารเล็กสิงห์คลองสี่
ก็คือเพื่อนร่วมค่ายของไผ่ผาลบนั่นเองครับ
อ่า
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับจากอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับสิบแปด ปีเท่านั้นครับจากหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ
คชสารเล็กนั้นเลิกมวยหยุดมวยไปนานนะครับ ปัจจุบันนั้นมาเป็นเทรนเนอร์อยู่ค่าย โรงเรียนสอน muaythai เดวี่ muaythai ยิมนะครับที่รังสิต
แต่ได้กลับมาโชว์ฟอร์มแล้วขยับขยายเนื้อตัวได้พักใหญ่แล้วนะครับ
อ่าสอง fight แล้วนะครับที่กลับคืนสู่สังเวียนเลือด แล้วก็อยากจะต่อยที่แม็กซ์สเตเดียมแห่งนี้ก็เป็นความใฝ่ฝันของ โอเล่หรือว่าโคชสารเล็กแหละครับ
แล้ววันนี้คุณน้อยบ้านโป่งครับเหมือนคิดแสนสุขดึงมาร่วมทีม
แต่เจอกันรุ่นน้องต้องบอกว่าอันตรายแล้วครับ
โอ้โหนี่แหละครับคือความเก่าครับของหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีครับเรียมตัว
ลูกเก๋านั้นอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินแน่นอนแต่อยู่ที่การยืนระยะแหละครับ ถ้าเพชรมีสงไม่กลัวนี่ก็อันตรายครับ
นัก
อ้าว
นักชกจากกรุงเทพมหานครครับนี่ฮะ ถ้าไม่กลัวกระดูกครับมีโอกาสได้เสมอดึงหลบและคืนด้วยขวาครับ
เพชรมีสงสาธิตซีดีอยู่ในเครือเดียวของปอสมานแหละครับ
นี่กำปั้นขวาแม่ทีมงาน มุมแดงครับมีสขสิริพงษ์รัศมีครับ สขเขตหนองจอกครับเดินทางมาด้วย
อ่าต้องบอกว่านี่คือทีมงานต้องบอกทีมงานยิ่งใหญ่เลยครับทีมงานของปอสมาน
โอ้
โอ้ย
ยศอกขวาครับของเพชรมีสง
อ่า
อันตรายครับถึงแม้ว่าจะเป็นนักมวยรุ่นน้องครับแต่อาวุธมวยก็ไม่ธรรมดาครับ
โคจสารเล็กอดีตต้องบอกว่าเป็นมวยบูสู้ทรหดนะครับแต่ปัจจุบันนี้ต้องดูที่สภาพร่างกายด้วยโอ้ยทิ้งหมัดขวา โดนเหมือนกันครับเพชรมิสง
แข้งซ้ายของโอเล่ครับนี่ดักที เดินขยับเดินบวกแหมบวกหมัดกันเลยครับ จังหวะไล่แขนต้องดูสภาพร่างกายของโอเล่ครับ
การยืนระยะนะครับ ลูกเก๋านั้นแน่นอนเก๋ากว่าแน่ครับ แต่ความเก๋านั้นถ้าเกิดว่าหมดแรงนี่ความเก๋าช่วยไม่ได้
ต้องอยู่ที่สภาพเนื้อตัวและการฟิตซ้อมด้วยครับ ทีมงานบ้านโป่งครับสามทหารเสือคุณนนท์คุณนิกคุณน้อยครับ
วันนี้เครียดแล้วครับศึกแห่งศักดิ์ศรี วางแข้งขวาสวยเพชรมีสงเสียบ วางแข้งขวายังไม่เข้าเป้าครับโอ้เจอแข้งซ้ายหน้าอ้าแล้วนี่ครับใช้เหลี่ยมตัวช่วย
อ้าว โดนคืนบ้างเหมือนกันครับโอเล่ ประมาทก็ไม่ได้ครับนี่ คิดช้าทำช้านี่เจอนักมวยรุ่นน้องวงใน เสียบซ้ายยัดเอาไว้เลยครับ
โอ้โห
เป็นฝ่ายขยับเปิดเกมเดินเข้าหาครับเพชรมีสงหลุดมาเจอคว้าเลยครับ แล้วทำอะไรไม่ได้ครับ เอาละครับจังหวะ ดัก พยายามจะวางด้วยแข้งซ้ายครับแม่เสียหลักแม่พุ่งเข้าใส่ทันทีเลยครับเพชรมีสง
โอ้ สายไม่ธรรมดาโอ้ย
หมดยกแรกครับ เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่ายครับ เปิดหัวของรายการนี่ครับคือชมหน้าของทางด้านไผ่ผาลบก่อเกียรติยิมหรือว่าดาวเด่นสิงห์คลองสี่ครับอดีตแชมป์โลกครับมวยสากลอาชีพครับ
ต้องบอก ต้องบอกเป็นเพื่อนรักกับโอเล่นะครับ นี่ก็พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับโอเล่แล้วขวางหน้าไว้หมัดขวานั้นยังคล่อมครับ เออเพชรมีสงถีบดูครับโอ้โห
ในช่วง ยกแรกครับอาวุธอาจจะยัง ไม่ถนัดนักครับ แต่จังมีจังหวะฮุกซ้ายของทางด้านโอเล่เนี่ยฉวัดเฉวียนให้เห็นแล้วนะครับ ส่วนสภาพร่างกายเพชรมีสงนี่ก็ดู ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าครับ
อ่าหนุ่มกว่าสดกว่าครับ แต่อยู่ที่เกมการชกด้วยครับ เริ่มขึ้นขวาทันทีครับเพชรมีสง
บีโดยวงในเลยครับ เมื่อสภาพร่างกายเป็นรองครับรู้ว่าต้องชกแบบไหนอุ้ยหมัดซ้ายแม่ต้องผวากอดเลยครับ
โอ้ย เอา
เพชรมีสงพยายามจะลัดในและเสียบอากลายเป็นโอเล่ครับ
พยายามจะขวางแล้วเสียบสวยครับโอเล่เพชรมีสงเดินเข้าหาอีก โอเล่ขวางไว้แล้วเสียบ อยู่ที่พละกำลังการยืนระยะเลยครับอย่างนี้
โอ้โหจังหวะคว้าคอครับ เหนียวแน่นจริงๆครับสไตล์มวยเข่าอาชีพอยู่แล้วครับเพชรมีสงพยายามจะตบมาเจอแข้งขวาเกี่ยวดันนะเททิ้งไปเลยครับ
โอ้ย ขึ้นมาว่ากันใหม่ครับ
ลุกขึ้นมา
พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่ครับเพชรมีสงแต่โดนหมัดผวาเหมือนกันครับ
โอ้โหแต่วงในครับต้องบอกว่าเป็นงานยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆของโอเล่แล้วครับนี่ครับพยายามจะดักด้วยหมัดขวาเพชรมีสงจับในเด้งตี โอ้ วงในนี่เป็นของทางด้านเพชรมีสงซะส่วนใหญ่ครับ พยายามจะดักแทงเสียบ โอ้ยและเททิ้งไปที่มุมเลยครับ แล้วมีเข่าตามน้ำกระแทกไปด้วยครับ วางแข้งขวามา โอเล่กลายเป็นเพชรมีสงครับ
โอ้ดูสภาพร่างกายของเพชรมีสงครับยังเด็กอยู่นะครับแม่ฝืนเร็วครับ เพชรสารเล็กพยายามจะล็อกล่างนะครับโอเล่
นี่นะครับเมื่อสภาพร่างกายดีกว่าครับ ทำให้ขยันออกอาวุธครับ เพชรมีสงโอ้โหพยายามจะดักด้วยหมัดครับโอเล่ วงในพยายามจะป้ายหน้าอ่า โดนไปหนึ่งดอกครับ สำหรับชุดนี้ การแยกมาโอ้โห
ดูว่าอุ้ย
อ่าเททิ้งไว้ได้ครับ
อ่า
แต่ไม่ได้ครับแต่ว่าได้การตัดกำลัง
เพชรมีสงเดินเข้าหาอีกนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็เสียบเสียบแล้วล็อกใน
พยายามจะพามาตีที่มุมตัวเองครับโอเล่ กรรมการแงะออกมา กลางเวทีครับลูกดักแม่พยายามจะต่อยหมัดครับ แต่คว้าเร็วเหลือเกินครับเพชรมีสง โอ้ เอาครับ ใครจะดีกว่ากันอุ้ยกับปั้นขวายัดมาตามด้วยศอก
โอ้ย อ้าวยืนปักหลักสดแลกกับปั้นกันแล้วครับอืม
นี่ครับแม่ว่ายน้ำใส่กันเลยครับหมัดหนึ่งสองโอ้
โอ้ย
ย หน้าหงายครับดอกนี้
อ้าวโดนต่อโดนครับ อยู่ที่หัวใจแล้วครับว่าใครจะเป็นยังไง
โอ้แรงปลายจริงๆครับโอเล่
อ่า
หมัดมีหมัดเป็นทีเด็ดครับ
เพชรมีสงเบียดเข้าหาอีกพยายามจะล็อกในตี
โอ้โหลูกลักต่อยหมัดขวาของทางด้านโอเล่นี่ไม่ธรรมดาครับ
โอ้ยนี่ครับปักหลักยืนแรก
หมดยกครับ เรายังอยู่กับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายครับโอ้โหต้อง รวมมันสมองชุดใหญ่เลยครับ ชั่วโมงนี้นาทีนี้ครับยังไม่รู้ว่าใครดีกว่ากันครับนี่ครับมีจังหวะ
นี่ครับโดน
ฮุกขวา
โดนต่อโดนนะครับจังหวะจะเข้าไปคว้านะครับโดนหมัดของโอเล่ ถึงกับเอียงเหมือนกันครับ
นี่ครับซ้ายมาแล้วขวาตามแต่วงในครับโอ้โห
โอ้โห
ขวาดอกนี้หน้าหงายไปเลยครับดูครับ
อืมต้องบอกว่าคอแทบหักเลยครับหมัดขวาของโอเล่โอ้โห
เอาละครับเห็นได้ชัดครับว่าดูดีกันคนละอย่างวงในกับหมัด
อ่าแต้มแรก แต้มแรกนั้นต้องบอกว่าเป็นแต้มที่สำคัญเลยครับสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานด้วย
อ้าวเป็นแต้มที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดอย่างที่พี่อ้นพูดครับ ใครครับ จะนำชัยให้กับทีม และที่สำคัญครับเรายังมีเงินรางวัล Battle แล้วก็ Super Battle รอแจกอยู่ครับ ห้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
อ่า
อ้าวติดตามกันต่อครับ
โอ้โหต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ ไผ่พาลบบอกว่าอยากต่อยบ้าง
เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวให้เดี๋ยวได้เห็นกันครับไผ่พาลบ
ต่อยอย่างนี้ เพราะตอนนี้นี่เรื่องมวยสากลไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วครับไผ่พาลบบอก
โอ้โหแต่ทางด้านเพชรมีสงนี่เดินหน้าลุยเอากำปั้นขวายืนบวก
โอ้ย นี่ครับปักหลักแรกเลยครับโอ้ยศอกขวาเจอหมัดขวา โอ้ย
ชอบเลยครับวงในนี่อาจจะไม่ถนัดครับแต่ปักหลักยืนซดด้วยหมัดนี่ชอบครับ
อ่า ใครดีใครอยู่แล้วครับ
อ้าวเดินหน้าอุ้ยศอกขวาของเพชรมีสงพยายามจะบวกบวกเมินคืนเหมือนกันครับ
โอ้ย โอ้ย
มาแต่วงในครับชุดใหญ่เลยครับ สามดอกซ้อนๆโอเล่ปักหลักค้ำแล้ว
อ๋อนี่ครับ
โอ้โหนี่ฮะ
เอา โอ้ดูครับคนละดอกคนละทีเลยครับ โอ้ย
โอ้ยกระแทกด้วยเข่าซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดอ้าวเพชรมีสงก็มีเหมือนกันครับ
เอาโดนต่อโดนครับ อ่าสนุกเหลือเกินครับนี่คือคู่เปิดหัวของ The Battle ครับ อ่าศึกแห่งศักดิ์ศรีครับไม่มีใครยอมใคร
ไม่หนีไม่ถอยครับวงในเพชรมีสงขวา ล็อกมาแล้วเสียบขวาโอเล่ดันมานี่ครับมีเสียบตามน้ำไปอีกหนึ่งดอก
โอ้ย เอากรรมการ แยกว่ากันต่อครับเพชรประสงค์เบียดเข้าหาอีกทิ้งด้วยหมัดขวา
ไม่หนีไม่ถอยครับโอ้โห
โอเล่
ซ้ายกับซ้ายเอาเจอ
โอ้ย
การคอตามด้วยศอก
เอา โอ้นี่ครับ สนุกจริงๆครับ
สภาพร่างกายอาจเป็นรองแต่ท่าทรหดครับ
โอ้ย
แข็งโป๊กครับ
หัวจิตหัวใจของทั้งคู่ดูครับอ่า โอเล่ เพชรประสงค์เบียดเข้าหาอีกโอเล่พยายามจะใช้เหลี่ยมครับ
โอ้โหดอกนี้ครับ
โอ้
ลุกช้าแล้วครับโอเล่ เดินหน้าพยายามจะค้ำเสียบ เพชรมีสงวงในครับล็อกและตี โอ้โหเจ้าเด็กคนนี้ครับ
อือหือ
เอาละครับ ขยับเดินต้อน อ่า ห้ามหนีห้ามถอยครับเวทีนี้ โอ้โหขวามาโอเล่พยายามจะคืนโดนล็อกในอีกแล้วครับ ดันมาที่เชือก
นี่ พยายามจะขวางไว้แล้วครับแต่กำลังแขนนั้นสู้เพชรมีสงไม่ได้ครับ
เอาละครับโอเล่เดินสายมาโอ้โหเพชรมีสงนี่ก็ล็อกแน่นจริงๆครับ พยายามจะเกาะในบ้างครับ
พยายามจะลัดล่างสู้ครับ โอเล่ เพชรมีสงเบียดเข้าไปถีบแล้วนี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาโอเล่อ้าวพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาสู้ครับ
แต่เวลายืนซดยืนบวกหมัดในชอบเหมือนกันครับ เอาละครับต้องแงะกันออกมาในช่วงปลายยกครับใครจะดีกว่ากันครับเดี๋ยวดูโอเล่ขยับแหมพอขยับปุ๊บนี่เพชรมีสูงนี่ถึงตัวครับ
ถึงตัว ถึงตัวแล้วกดลงมาเลยครับดูครับกำลังแขน
เอาละครับ แต้มแรกอ่า
อืม
ครบสามยกครับ โอ้ มีจังหวะดุเดือดให้เห็นหลายจังหวะพอสมควรเลยครับ
หน่อยครับทั้งแดง
อ่าคู่นี้ท่าทรหดไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห
ดูครับจังหวะยืนซัดกันนี่ครับแข้งขวามาพอเกี่ยวได้ครับจะคืนด้วยเข่าแต่โดนบิดเหลี่ยมครับ
อืมพยายามจะใช้ศอกเหมือนกันครับ โอเล่โอ้โหทิ้งน้ำหมัดขวา
ศอกแกนี่ฉวัดเฉวียงแต่คลำเป้าไม่เจอครับ
อือหือ
ยืนซดยืนบดกันเลยครับคู่นี้
นี่พยายามจะสวนด้วยหมัดครับ แต่ยังวืดวาดครับโอ้โหศอกขวา อืมโดนเข้าไปถึงครับอืมออกอาการให้เห็นเหมือนกันครับ นี่ครับโอ้ย
ผู้ชมครับความมันสมกับเป็นมวยไทย battle จริงๆนะคู่แรกก็มันแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารางวัล battle หรือ super battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Battle ปุ๋ยโฟร์แมน
Battle ครับ ห้าพัน บาทสำหรับทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงินครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to judge scorecard. For the winner is Red Corner.
มุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ
คุณผู้ชมครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่กับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่าย